หนูกลัวคนตั้งใจค่ะหนูไม่กลัวคนเก่งคือทุกคนอ่ะมันมีความเก่งอย่างที่หนูบอกว่า เก่งให้ตายยังไงอะถ้าคุณไม่ตั้งใจสุดท้ายคุณก็จะได้แค่นี้แหละ สุดท้ายคนที่ตั้งใจวันหนึ่ง เขาอาจจะตั้งใจจนเก่งมากกว่าคุณก็ได้หนูไม่กล้ามองอนาคตว่าแบบเราจะต้องไปอยู่จุดไหนจุดไหนว่าหนูไม่อยากคาดหวังเยอะคาดหวังเยอะแล้วมันจะแบบถ้ามันไม่ได้มันจะเสียใจหนูเลยเลิกคาดหวังกับทุกๆอย่างมานานมากแล้วขอให้มันไปทีละ step แต่ว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยหนูคิดว่าเวลาที่หนูร่วมงานกับใครหนูอยากให้เขารู้สึกอยากจะกลับมาร่วมงานกับหนูอีก มันก็จะส่งผลที่ดีมากๆในอนาคตไม่ว่าหนูจะไปอยู่ไหนก็ตาม
น้องมุกดาบอกว่า ตัวเองอ่ะอยากทำงานให้ดีมากพอให้คนที่ร่วมงานกับมุกดาแล้ว กลับมาร่วมงานกับเราอีกครั้งแล้วรู้สึกเหมือนว่าเขาเรียกอะไรเหมือนว่าร่วมงานกับหนูหนึ่งครั้งจะยังรู้สึกอยากร่วมงานกับเราต่อไป
ต่อไป
ทำไมเราถึงคิดแบบนี้มันดีมากนะพี่ยังจดจำประโยคนี้ได้เลย
ก็คือมันมุกรู้สึกว่าก็อย่างที่หนูบอกพี่ว่าการทำงานปัจจุบันเนี้ยเราเจอกันแล้วเราก็จากกันอะอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราอยากอยู่ตรงนี้ให้นานๆอะ
อืม
เราต้องมีคนที่รักเราที่ชื่นชมเราและรู้สึกดีกับเรา
อืม อืม
และสิ่งพวกนี้มันจะหาไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ทำให้เขารู้สึก
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเรามีแค่โอกาสเดียวคือเหมือนหนูมานั่งกับพี่เนี่ยหนูก็โอกาสเดียวแล้วอะอนาคตจะเจอพี่อีกหรือเปล่าไม่รู้ฉะนั้นครั้งนี้เราต้องทำให้พี่
อืม อืม
happy กับเรามากที่สุดและอยากร่วมงานกับเรามากที่สุดและ
อืม อืม
มันก็เป็นสิ่งที่แบบหาซื้อไม่ได้อะ
อืม
อนาคตถ้าวันหนึ่งพี่อาจจะไปเจอคนที่หนูไม่รู้จักอย่างเงี้ยแต่เขามี
อืม
connection ในการทำงานพี่ก็ยังสามารถพูดถึงหนูได้มันเป็นอะไรที่แบบ
อ่า อืม
เราต้องสร้างขึ้นเองอะมันไม่มีใครมาหยิบยกให้เราหรอกถ้า
อืม
เราไม่ทำ
ครับอ่ะทุกคนในที่นี้ happy กับน้องมุกดาขอเสียงปรบมือสักหนึ่งทีได้ไหม น้องน่ารักมากจริงๆคือจริงๆจะบอกว่าทางบ้านเราไม่ถามเลยเพราะว่าหัวใจเต็มไปหมดเลยแบบคนส่งคอมเมนต์กันมาเยอะมากหรือโดนบอกว่าแอบชอบครั้งแรก
โดนบอก รัก
อุ้ย อ่ะจำได้อันนี้ตอนประมาณ10อุ้ยมันเด็กมากเลยอ่ะพี่ได้เหรอ
ได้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 
ครั้งแรกประมาณ11
11
ใช่
ก็น่าจะประมาณสักป.5
ค่ะ
เพื่อนคนนั้นเป็นใครจะมาบอกว่ามุกดาเราชอบเธอนะอย่างเงี้ย
มันเป็น puppy love มากเลยพี่
เออเหรอ เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆน่ารักน่ารัก
เขียนจดหมาย <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบเขียนจดหมายแล้วเราก็แบบ ยุคนั้นอะโทรศัพท์คือยังไม่มีมันมีแต่แบบตู้ที่ต้องไปหยอดเหรียญ
อืม อืม อ่ะเออ
เราก็จะแบบเวลาเราคุยกับเพื่อนผู้ชายหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเขียนจดหมาย วันนี้ มันพี่มันแบบมันโบราณมากเลยอ่ะ
น่ารักเฮ้อน่ารัก
ไม่ใช่มันน่ารักแต่มันก็แบบ ไม่รู้ว่าเราเขียนไปได้ยังไงไงพี่วันนี้เราเรียนตั้งแต่เช้าถึงเย็นเราเหนื่อยมากเลยเราอยากเห็นหน้าเธออะไรประมาณเนี้ยมันจะมีความแบบ
เออ
เออนั่นแหละค่ะมันเป็น puppy love เราก็จะจบด้วยคิดถึงนะเรารักเธอใดๆมันจะวัยรุ่นนะคะมันจะมี
น่ารักน่ารักน่ารัก เออ เออวัยรุ่น
ยุคนี้คงไม่ทันอ่ะหนูว่า <laughs> แต่ยุคเราอ่ะ
น่ารักเราเป็นช่วงท้ายๆรุ่นอ่ะเนาะ
มันก็มีรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวไม่เยอะขนาดนั้นบ้างมีค่ะก็อยากจะปรับแก้ไขเหมือนกันเพราะว่าต้องบอกว่าช่วงนั้นหนักมากจริงคือมุกไม่คุยกับใครเลยคุยน้อยมากถึงเหมือนหนูเจอหน้าพี่อย่างเงี้ยหนูก็จะแบบสวัสดีค่ะเราจบกัน
ครับ อืม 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 อ่า
<laughs> เราจะไม่มีการแบบมาสานสัมพันธ์กันต่อหรือพูดคุยอะไรที่เป็นการคุยเล่นเพราะว่าเราตอนนั้นเราไม่ถนัด
อืม
เราอยู่คนเดียวกับวาดรูปเข้าห้องอยู่กับสุนัขของเรา
ครับ
เราอยู่แค่เนี้ยกับพ่อแม่เรารักอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่คือพอเรามาอยู่ใน
อืม
moment ส่วนตัวเราก็จะแบบส่วนตัวมากๆจนวันหนึ่งเราเริ่มโตขึ้นเราเริ่มรู้สึกว่า เอ้ยมันมากเกินไป
อืม
การที่เราอยู่กับตัวเองแบบเนี้ยมันไม่ได้ส่งผลดีกับตัวเราเท่าไหร่
ครับ
ค่ะเราก็เลยแบบรู้สึกว่าก็ต้องปรับแล้วแหละต้องแบบออกมาจากมุมมืดของตัวเองบ้างค่ะ
เออ มีจุดไหนที่ทำให้มุกดาคิดได้ว่าเอ้ยเราควรต้องแบบ มีสังคมบ้างเราควรต้องทลายกำแพงตัวเองออกมาจากการอยู่คนเดียวบ้างอะไรเงี้ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเราอยากเราไปเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็เจอด้วยค่ะน่าจะจากคนรอบๆข้างนี่แหละค่ะว่าแบบเวลาเจอเราแล้วแบบเออ
ครับ
น้องนิ่งเนาะนิ่งมากเลยนิ่งจนแบบเอ้ยน้องเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> คือจนบางครั้งมุกก็ต้องบอกว่าเอ้ยมุกไม่ได้เป็นอะไรนะคะคือมุกแค่แบบนิ่งนิ่งจนคนอื่นรู้สึกมากๆอ่ะแค่นี้แหละมันทำให้เราคิดแหละว่าแบบเอ้ยเราต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วแหละทำไม
อืม อืม
อ่ะ10 คนรู้สึกแบบเราได้สัก8แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ
อ่า ครับ
มันน่าจะต้อง soft ลงกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม แล้วในปัจจุบันเรายังมีมุมบางมุมที่เป็นแบบนั้นอยู่ไหมที่แบบอยากอยู่คนเดียวหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
มี มีค่ะคือความโลกส่วนตัวยังไงมันก็ยังมีแต่ว่าบางครั้งก็ หลุดบ้างเวลาแบบเหนื่อยๆมากๆอะไรเงี้ยถ้าเหนื่อยมากๆจะอยากอยู่กับตัวเองหนักมากคือแบบจะนิ่งยิ่งนิ่งเข้าไปใหญ่ก็จะแบบค่อยๆ
อื ม อืม
control <laughs> ใช่ก็ตามวัย
อืมเนาะไปตามวัยแล้วยิ่งมุกดาช่วงนี้เราได้เห็นมุกดาตามสื่อมากขึ้นเรามีผลงานมากขึ้นอ่ะเราต้องซ่อนมุมเหล่านั้นเก็บไปปะหรือว่าแบบ
ก็ต้องเก็บค่ะแต่ว่าระหว่างทางที่ผ่านมาตั้งแต่ 15เนี่ยเราก็ค่อยๆปรับนิสัยเราลงมาเยอะแล้วค่ะเราก็แบบความอดทนอะไรอย่างเงี้ยของเรา
เออ อืม อืม
มันมากขึ้นแล้ว
อืม
ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นเราก็แบบยังยิ้มยังทุกอย่างทำอะไรได้เหมือนเดิมยัง
อืม
ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะค่ะพี่7 ขวบใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
โอ
ประถมป้ระถม
ประถมคือมุกเป็นเด็กที่ห้าวมากเลยนะคะค่อนข้างเป็นเด็กที่แบบชอบอะไรที่ค่อนข้างบูบูชอบเล่นอะไรที่แบบผู้ชายเล่นนิดนึง
อืม ปีนต้นไม้
อุ้ยไม่ขนาดนั้นพี่
กระบี่กระบอง
มันก็จะเป็นแบบอ่ะกระโดดยางอาจจะคบเพื่อนผู้ชายเยอะก็เลยจะมีความแบบเตะตะกร้อได้
อืม
อะไรแบบเนี้ยมันจะมีความแบบ ใช่คือชีวิตตอนนั้นมันสนุกมากเลยค่ะกระโดดยางแข่งกับเพื่อนขั้นสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี ไม่ทุกวันเรามีความสุขเราอยากจะเล่นเล่นเล่นแล้วตื่นมาแล้วกระโดดยางทุกในทุกๆวันเราเป็นเจ้าแม่หนังยางค่ะช่วงนั้น ใช
นี่ก็คือน้องน้อยห่น่าจากแฟนฉันนั่นเอง
<laughs> ใช่ประมาณนั้นเลยพี่คือหนูจะมีเพื่อนอีกคนนึงที่แบบ คือเหมือนเป็นคู่แข่งกันอะ
อืม
คือถ้ามีคนนี้อยู่ทีมนี้ห้ามมีคนนี้เด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบ
ครับ
เออมันสนุกอะค่ะ
แล้วตอนนั้นอะเหมือนว่าระวัยที่เราชอบโดดยางมากๆอะมัน
เออ
เป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าเราคือแบบ มันรู้สึกว่าอยากฉันอยากจะโดดยางตลอดไปหรือว่าแบบ มันสนุกอย่างไรกับมุกดาตอนนั้นอะ
ตอน คือมันเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดมากตอนนั้นค่ะถ้าเทียบกับการเรียนตอนนั้นคือเราอะเป็นเหมือนกับทุกๆคนต้องอยากอยู่ทีมเราอะเพราะว่าเราต้องไม่งั้นถ้าเขาไม่มีเมนคนหนึ่งอะเขาจะสู้ไม่ได้ไง
อ่า อ่า
ฉะนั้นเรารู้สึกดีมากที่คนอยากอยู่ทีมเรา
อ่ะ ถ้าซีเกมมีประกวดโดดหนังยางเอามุกดาชิงเป็นตัวแทนประเทศ
ถ้าสมัยนั้นมีพี่หนูต้องได้ไปเข้ารอบหนูบอกเลย